Parivrtta Trikonasana สามเหลี่ยมกลับด้าน ในท่าสามเหลี่ยมเท้าหลังขนานเสื่อ สามเหลี่ยมกลับด้าน เท้าหลัง 45 องศา เพราะอะไรเราต้องการให้สะโพกเสมอกัน ล็อกไว้ เท้าหลังแข็งแรงกดลงไปที่พื้น กระชับกล้ามเนื้อขานะคะ แล้วพยายามเอาสะโพกกลับมาให้เสมอกัน ยืดแขนขึ้น เก็บหน้าท้องเข้าและขึ้น อุดิยานาบันดา วิธีบิดเนี่ยให้บิดจากส้นเท้าหลัง กล้ามเนื้อเราก็จะบิดจากส้นเท้ามันจะบิด บิด บิด บิดนะคะ บิด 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแบบนี้ พอเริ่มกดส้นเท้าแล้ว บิดจากเท้าหลัง แล้วก็ยืดตัวนะ อย่าลืมว่า Parivrtta Trikonasana เราก็ยังยืดตัวไปข้างหน้า สะโพกยังอยู่ที่เดิม แล้วมือลงมาเสมอเท้า ถ้าจะเอาให้ละเอียดยิบเลยเนี่ย นิ้วก้อยจะวางข้างๆกับนิ้วก้อยของเท้า ดันพื้นไว้ แล้วยืดตัวขึ้น หมุนไหล่ออกข้างนอกนะคะ พอเราเริ่มหมุนไหล่ออกข้างนอกเนี่ย ลำตัวเราก็จะเริ่มบิดละ ส่งมือขึ้นไปบนฟ้า ไหล่บน บิดไปข้างหลัง มองไปที่นิ้วโป้งหายใจเข้า กลับขึ้นมา โอเค ถ้ารู้สึกตึงมากให้ใช้บล็อกรองมือไว้ เพราะว่าการที่เราเพิ่มความสูงขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เรามีพื้นที่ในการยืดตัว โดยที่เราไม่ทำให้ส่วนอื่นของร่างกายตึงเครียดเกินไป เพราะนั้นการที่เราเพิ่มความสูงขึ้นมาทำให้เราเข้าท่าได้สบายขึ้น โอเค ลองดู Parivrtta Trikonasana